สะพานปีศาจแค่ชื่อก็ฟังดูน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ ว่ากันว่ามีอยู่จริงทั่วยุโรปเลย คือมีสะพานโบราณเป็นสิบสิบแห่งที่ได้ชื่อน่ากลัวแบบนี้ เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ก็เพราะดีไซน์มันล้ำยุคซะจนคนสมัยก่อนคิดว่ามนุษย์ทำไม่ได้แน่ๆ เรื่องเล่าเลยกลายเป็นว่าต้องเป็นฝีมือของปีศาจเท่านั้น ถึงจะสร้างสะพานแบบนี้ได้ ตำนานเริ่มจากชาวบ้านที่จนปัญญาจะสร้างสะพานข้ามหุบเหว แล้วจู่ๆก็มีคนมาเสนอตัวช่วย ข้อเสนอก็คือ จะสร้างสะพานให้เสร็จในคืนเดียว แลกกับวิญญาณดวงแรกที่เดินข้าม พอสะพานเสร็จ ชาวบ้านก็ต้องหาทางตุกติกสิครับ จะยอมให้ปีศาจเอาวิญญาณไปง่าย ๆ ได้ไง อย่างเรื่องของช่างไม้ที่ฮัมเบิร์กเขาก็ไปทำสัญญากับปีศาจไว้ ถึงวันเปิดสะพาน ทุกคนก็เถียงกันว่าใครจะข้ามก่อนดี แต่แล้วก็มีบางอย่างวิ่งพรวดออกไป กลายเป็นว่าเป็นกระต่ายตัวหนึ่ง ปีศาจโดนหลอกเต็มๆ ก็เลยอันตรธานหายไปเลย มุกหลอกปีศาจด้วยสัตว์เนี่ยมีเล่ากันหลายที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหมา หมู หรือแพะ ที่อิตาลีถึงกับมีเรื่องเล่าว่านักบุญเป็นคนหลอกปีศาจด้วยสุนัขเลยทีเดียว เอาล่ะ แล้วถ้าไม่ใช่ฝีมือปีศาจจริง ๆ เรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ความจริงก็คือมันคือสุดยอดผลงานของช่างฝีมือที่เป็นมนุษย์เรานี่แหละครับ เทคโนโลยีการก่อสร้างมันล้ำยุคมากๆ จนคนสมัยนั้นมองว่ามันเกินความสามารถมนุษย์ คำว่าปีศาจในที่นี้เลยไม่ใช่คำด่า แต่เป็นเหมือนคำชมว่า โห เก่งยังกับปีศาจ บางทีตำนานเหล่านี้อาจจะกำลังบอกเราว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะดูน่ากลัวเสมอนะครับ